สวัสดีทุกคน ฉันคือ vergil และยินดีต้อนรับสู่ episode ล่าสุด Devil May Cook
vergil ทำไมนายต้องพูดเปิดเหมือนรายการเกมโชว์ด้วยอะในเมื่อเรามีแค่4คน
ใช่ แถมไม่มีใครอัดเสียงเลยด้วยซ้ำเงียบไปเลย ฉันรู้สึกว่าฉันหลงใหลในการทำอาหารมากฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ dante ฉันกำลังดูถูกนายในความพยายามของนายและอูโน่และ Connect Four เพราะฉะนั้นแล้ว นายต้องมาทำอาหารกับฉันหนึ่งรอบพวกทำอาหารเหรอ ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ dante ทำกับข้าวไม่เป็นเหรอ นั่นแล้วว่าทำไมเขาถึงสั่งกินตลอดเวลา
ใช่ โดยเฉพาะพิซซ่าเช้าสายบ่ายเย็น
พวกฉันได้ยินนะ เอาละถ้าอย่างนั้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าใครจะชนะและเป็นสุดยอดเชฟ ห้องครัวนี่มันชักจะเริ่มเซ็งๆ จังซี่มันต้องถอน แล้วเราควรที่จะลองหลังจากนั้นป่ะ หรือยังไง
แล้วจะไปรู้ไหมล่ะ
lady เนโร เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะ จริงจัง เอาจริงดิ <coughs> เอาล่ะพ่อใหญ่ vergil คุณจะทำอะไรกินครับ
ทำไมตามน้ำง่ายจัง
ฉันดีใจที่ถามมันเนโร ตอนนี้ฉันกำลังทำส่วนผสมของ Berry Delight ของฉันตอนนี้ Berry Delight ถามจริง ตั้งตามชื่อเพลงตัวเองป่ะเนี่ย ประมาณนั้น นั่นนะว่าทำไมฉันถึงทำ Berry Delight จะเสิร์ฟกับพุดดิ้งที่อยู่ใต้แป้งพร้อมกับวิปครีม และหลังจากนั้นก็จะโรยด้วยสตรอเบอรี่
นั่นฟังดูน่ากินทีเดียว
แน่นอน ฉันจะเป็นบุตรแห่งสปาร์ตาได้ยังไง ถ้าฉันไม่รู้วิธีการเข้าครัว เดี๋ยวนะ สปาร์ตาทำอาหารหรือยังไง พูดเหี้ยอะไรเนี่ย ฉันแค่ชอบทำอาหาร พูดแค่นั้นก็จบแล้ว ยังไงก็ตาม ฉันจะทำท็อปปิ้งด้วยวิปครีมและ crush ส่วนผสมง่ายๆก็มีแค่เนยกับนม เลิกพล่ามแล้วมาทำกับข้าวต่อเถอะ vergil แล้วนายจะทำอะไร dante ข้าวผัด แน่นอน นั่นคงจะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับนายแล้วล่ะ มีใครบ้าที่ไหนที่ทำข้าวผัดไม่เป็น Your mama คิดจะหลอกด่าฉันก็ไม่ได้ผลหรอก เพราะเราแม่คนเดียวกัน เยส vergil ขอเนยหน่อยได้ปะ ไม่ อะไรนะ จริงจัง ทำไมอ่ะ เพราะฉันต้องการเนยสำหรับ Berry Delight ของฉัน ฉันก็ต้องการใส่ข้าวผัดของฉันเหมือนกันนะพวก ถ้านายอยากได้ dante งั้นนายก็เข้ามาเอาเองสิ <laughs> ได้ มาสู้ dante มีเนยแท่งหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย โอ้แตงหลายหำหน่อย งั้นซอยหอมแล้วกัน สับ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 แม่งเอ้ยโง่ dante ไหวปะเนี่ย หัวหอมมัน เวนเอ้ย ตาฉัน แค่หั่นหอมเอง dante จะร้องเหรอ หืม ที่นายจะพูดก็คือ Devil May Cry เออ
หุบปากเลย dante
มุกส้นตีนอะไรเนี่ยเห็นด้วย โอ้พวก1 ชั่วโมงผ่านไป ขอเชิญพบกับข้าวผัดสุดพิเศษของ dante
dante นายใส่เปปเปอโรนี่มาทำหอกอะไรวะ
นี่มันไม่ใช่พิซซ่า แล้วนี่ใส่เพปเปอโรนี่ทำไม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลองแล้วจะติดใจ ช่างโง่เขลา dante ฉันบอกไว้ก่อนเลยว่านี่ต้องเหนือกว่าน้องชายตัวน้อยของฉันมาก และนี่คือ Berry Delight แสนน่าอร่อย ที่มีหลายชั้น และหน้าเป็นสตรอเบอรี่และครีม และข้างใต้เป็นเกล็ดขนมปังและแครกเกอร์ โอเค โอเค ไม่สนหรอก งั้นมาชิมกันเลยดีกว่า เอามา ทำไมแกเหมือนอาแกจังเลย กินเลยพวก มาตัดสินกันว่าจานใครเจ๋งกว่ากัน แม้ก็คงอยากรู้คำตอบชัดเจนใช่ป่ะ ว่าจานนั้นต้องเป็นของฉันให้ dante
เฮ้ยให้ dante
ฮะ
ก็ไม่นึกมาก่อนว่าข้าวผัดจะเข้ากันกับเปปเปอโรนี่ มันลงตัว
แจ็คพอต
นายรู้ไหมที่นำเข้าได้ ก็พูดแจ็คพอตที่มีน้ำใจนักกีฬาจริงๆ
ส่วน Berry Delight ก็ดี แต่ชิมแล้วมันดู
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ เหมือนของแพงที่อยู่ในภัตตาคารอาหาร แต่นั่นมันฟรี มันจะแพงไปได้ยังไงแล้ว ตอนนี้ก็รู้ผลแล้วล่ะ
มาจักบาทดู
ได้เลยไอ้ยา
เฮ้ย เนโรห้ามไว้สิ
เออไม่จำเป็นหรอก